ครับวันนี้เรามาแกะกล่องสำหรับ OPPO รุ่นใหม่เป็นตัว A5i เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในอุปกรณ์สายชาร์จโมเดลเป็นแบบไหนนะครับ
30006 ที่ช่อง 2 ค่ะ
นะฮะ เป็นตัวใหม่น้องเล็กจากทางค่ายเลยนะฮะ OPPO เนาะต่อยอดความสำเร็จจากตัว A3X นั่นเองนะฮะ ตัวนี้โมเดลดีไซน์สวยแน่นอนได้ข่าวว่าใช้เป็นตัวชิป Snapdragon ด้วยนะฮะ 6s นั่นเองเนาะแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมเลยชาร์จไว 45 วัตต์นะฮะเป็นตัว SuperVOOC เลยนะครับขอดูโมเดลตัวเครื่องหน่อยนะครับผม นะวันนี้มาถ่ายให้สำหรับแฟนๆช่อง Bank Channel นะฮะเหมือน A3 นั่นแหละฮะ สีที่เราแกะเป็นตัวสีม่วงเลยนะครับผม two-tone สวยเลยนะครับ ปุ่มขวาก็เป็นในเรื่องของ power นะฮะเร่งเสียงลดเสียงเนาะด้านซ้ายก็เป็นตัวถาดใส่ซิมนั่นเองนะครับข้างหลังก็เป็นกล้องเนาะ นะครับแล้วก็มีในเรื่องของกล้องหน้าเป็นตัว เจาะรูนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูอุปกรณ์นิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เปิดมาก่อนเลยนะครับเราเจอกับตัวน้องก่อนเลยนะฮะสไตล์ OPPO เนาะ เป็นเคส ซิลิโคนให้นะฮะ นี่เป็นเคสซิลิโคนให้มี texture ตัวลายด้วยนะครับ นะครับ นะฮะหนึ่งชิ้นนะครับ ถัดมาก็เป็นในเรื่องของตัวเข็มจิ้มซิมกับคู่มือนะฮะ แล้วก็สายชาร์จครับนี่นะฮะ เรามีตัวหัวอะแดปเตอร์นะครับชาร์จไวเนาะ นะครับ SuperVOOC เลยนะครับผมนี่นะฮะ ประมาณนี้เนาะ นะครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขอดูดีไซน์ทีนึงนี่นะครับ ตัวเครื่องประมาณนี้เนาะนะฮะมีสีดำด้วยนะรุ่นนี้ นะครับข้างล่างก็เป็นตัว USB Type C เดี๋ยวเราดูตรงกล่องนิดนึง นะครับ นิดนึงนะฮะใช้เป็น Snapdragon นะฮะ 4G เลยนะครับ เรามีในเรื่องของการันตีการตกแตกกระแทกนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นเนาะ ชาร์จไว 45 วัตต์เลยนะครับกันน้ำกันฝุ่น IP54 ด้วยนะครับ นะฮะไปจับไปจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับ OPPO A5i นะฮะราคาไม่แรง 2,999 บาทนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอคลิปหน้าครับ